สวัสดีนะครับวันนี้เรามีคนดุกดุกมาคนดุกดุกอยากรู้ไหมครับทุกคน โอเค ดึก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 โอเค
มีค้อนตุ๊บๆมาเหรอครับ
ใช่
เอาไว้ทำอะไรครับค้อนเนี่ย
คนในวันนี้เอาไปก่อสร้าง
เอาไว้ก่อสร้าง
ไม่รู้ว่าได้มาจากไหนที่ไหนนี่ค่อยๆอย่างนี้จะมีเสียง
อ๋อ อ๋อแล้วไหนดูหน่อยสิครับ
น้องหล่อตัวใหญ่มาก
ก่อสร้างอะไรบ้างครับ
นี่คือทีวีแมน
ตั้ง
นี่คือทีวีที่เราเคยอัพคลิป เป็นทีวีแมนนะคนนี้เป็นทีวีแมนอัปเกรดตัวเล็กมากนี่ เดี๋ยวนี้เรามาสู้กับอาตอ และส่วนนี้อันนี้คือทีวีอาตอส่วนนี้ตัวนี้อยากรู้ไหมอยากรู้ มาเลยมาเลย นี่ ตัวนี้คือชีวิตที่โทรที่เป็นพวกกับชีวีแมนแล้วพอ ว่าการสู้กับอตอเพราะว่าอตอสามารถทำชีวีแมนอู้ได้
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
เอาชีวีโทรเลตตันตายแย่สามหัวเป็นลูกอ่าง
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมครับร้องยังไง
เพลงอะไรอ่ะ
เพลง Skibidi Toilet ครับ
ดึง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  มีเพลงก็ไม่ได้มันจะ อย่างเงี้ยแม่
ครับแล้วนี่ตัวอะไรนะครับ
ชีวิตที่เธอเลยสามหัว
ไหนสามหัวยังไงอะครับ
นี่หนึ่งหัวนี่สองหัวนี่สามหัว
อ๋อ นี่เหรอครับแล้วตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อาร์ตรอ
อาร์ตโรเหรอครับ
อาร์ตรอตัวใหญ่มากอัปเกรด
อาร์ตโรไหนหน้ามันเหรอครับ
เห็นนี่
อ๋อ มีหน้าด้วยอ๋อนี่คืออาร์ตโรเหรอครับ
ใช่อาร์ตมีหัว
อ๋ออาร์ตโรตัวใหญ่อัปเกรดโอ้แล้วไหนแขนนะครับ
นี่คือไม้คทาที่สามารถเอานี่ไม้คทาสามารถแจกชีวิตที่โทนเลยมาช่วยชีวิตที่มีแมนได้ กระทา
ไม้คทาเหรอครับ
บูนและเธออบียัง เดี๋ยวก็ดูนะคะทุกคน ดูใกล้ๆเลย ใกล้
โอ้ ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ
ๆนะ
สกิบิดี้เหรอครับ
ดูไหนอ่ะ
ตัวที่น้องถือครับ
อ๋อบูนและเธอบูนไม่ใช่คือบูนไม่ใช่จูบิดี้มาได้แมนอะไรมันนี่คือบูนและเชอร์
ปืนเลเซอร์
ใช่ไว้เนอะ ส่วน แม่กระทาแต่คนนึงนะพอเสร็จเทแม่เดี๋ยวแล้วกดบิดแล้วเอาดอกรอนะ
โอเคครับ
โอเคนี่ไงพอเสร็จแล้วเห็นไหมมาแล้วเนี่ยจีวีดีตัวเล็ก
อืม
เห็นไหมครับ
อ๋อพอเสกปุ๊บแล้วก็จะกลายเป็น Skibidi Toilet เหรอครับ
เสกก็เสกได้จีวีดีตัวเล็ก
อืม
บางคนก็อาจจะเสกได้บูน
อืม
มันรู้สึกว่าจะเสกได้บูนแล้วชอบหรือเสกได้อันนี้อันนี้ก็คงมาก็ได้มีมากระดาษสองอัน
อ๋อ
เห็นทุกคนทำอย่างนี้ได้ไหมครับ
อันนี้ท่าอะไรครับ
ไม่รู้ว่าอะไรอีกเลย หมูเด้ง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  อย่าแต่เราจะมาสู้กันเลยนะ แม่คาถา มันสามารถใช้ได้จริง
อ่า ขออีกรอบได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะดีครับ
นี่เหรอ
ครับ
โอเคที่จะลองเล่นหมดแล้วนี้แต่จะไปเก็บ ไปเองนะเขาอยากดูแลก็อยากดูแลมาก แล้วมันได้ครับลุงมีคนที่รู้ว่าเล่นเอาออกไปก็เลยไป
ทศกัณฐ์เลโก้เหรอครับ
เล่นตรงนี้ตาหายไปนิดนึงก็เลยใส่เป็นหนามเหล็ม
อืม
อยากน้อยมา นี่คือไม้ไว้ดีเด็กดื้อ ไม้ไว้ดีเด็กดื้อ
<laughs> ไหนไม้ไหนไว้ตีเด็กดื้อครับ ไม้ไว้ตีเด็กดื้อเตี่ย น่ากลัวมากเลย
มีมูเยอะมากถูกกระเป๋าหนึ่งข้างกับสองข้างไม่ใช่สองหน้ากระเป๋ากับกระเป๋า
โอ้ ยให้เพื่อนๆดูหน่อยสิครับ
อ๋ออันนี้หลุด
หลุดแล้ว อืมนี่คือทศกัณฐ์ครับ ทศกัณฐ์เวอร์ชันอัปเกรดแล้วนะครับ
ไม่ใช่เลยเลโก้ยักษ์
อ๋อเลโก้ยักษ์เหรอ
ใช่เลโก้เลยมีรถมอเตอร์ไซค์
แต่จริงๆก็อันไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะครับก็เล็กอยู่นะ เล็ก
แล้วมีมอเตอร์ไซค์ที่กิจการเลโก้ไปอีก เรามีนี่
ทศกัณฐ์นี่คือด้านหน้านะครับแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆดูด้านข้าง แล้วก็ดู โอ้ ด้านหลังชุดสวยมาก ส่วนนี้คือมอไซค์สไปเดอร์แมน
ดึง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 
ดู เท่มาก
นี่
ดู
ดึงดึงดึง
ดูล้อก่อนนะครับ
ดึงดึง
ล้อ แล้วก็ล้อดัง
ตาราชนีทีพีดี
ดูครับ เท่มากครับ
อันนี้จะไม่เป็นมังกรน้องนะ
ซิ่งสุดๆครับ
อันนี้เก็บไม่เป็นมังกรน้องนี่ได้ของเล่นเก็บไม่เป็นมังกรน้องนี่ต้องสูงนะเอาเดี๋ยวหน่อย
ครับ ของขวัญเหรอครับ
ใช่ครับ น่าจะน้องจะเขียนโอเค โอ้ยนั่นคือราชการเล โปรยักษ์ ไม่ยินมีมา ทุกคนชอบทุกคนอย่างเนี้ย น้องอ่ำบาว่าน้องจะอ่ำบอที่ชื่อของเล่นแรงก็คนขายดึงเดี๋ยวเราไม่ มันวินได้ทั้งมันใบเร็วมาก What? โอเค มันไม่กดพอดแม่ ดึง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  ว้าว เดี๋ยวนี้ อาจจะมันมองไม่เห็น ว้าวดึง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 มันจะอัปเกรดมีบุญนะอัปเกรด ดูสิแท้ไหมอะดอ
เท่ครับ น้องนั่งแบบไหนครับ
โอ้หนาวอย่างนี้ลำแดงด้วย
น้องนั่ง
สมมุตินะไม่ได้ขออะดอ
ครับ
สมมติว่าน้องชื่อกบเพราะว่ามันทำให้โดนและหายด้วยและทำให้อะดอเป็นชูเข้มได้ไม่ได้
ครับ
ไม่ ผู้ชอบจอด นี่ชื่อนี้ อุ้ยตอนนี้มันหักไปนิดนึง ไม่ดูมันหักแล้ว
อุ้ย เอ้า มันต่อสู้กันหักเลย
เราช่วยกับมันในตอนนี้ว่ามัน ระเบิด ลงมาแล้ว อันนี้มันหาย เนี่ยนี่ ดึง เละ อัน ฉันรู้ตัวเลยชนะทุกคนรู้ไหม โอ้ ไม่นะเดี๋ยวไม่ดูนี่ มาดูมาดู
อืม
โอ้ มันเล่นมาแล้วพ่อ มาแล้ว
อ๋อ
โอ้ โอ้ ชุด โอ้ คนมันกำลังจะกระโดดมาช่วย ยังไม่ช่วยมัน โอ้ ลงมาทางนี้โอ้ยโอ้
อ่า พังเลย
เดี๋ยวเครื่องระเบิด แล้ว โอ้ยโอ้ย
เอ้า
ค่ะ
หล่นเลย
มันสามารถเอามันโดดมาจากท้องฟ้าได้ มันน้องไม่ดูเดี๋ยวพวกมันระเบิดพัง เนี่ย
อืม
โอ้ยแล้วตอนนี้ เฮ้ยอ้าว เฮ้ยเฮ้ยแล้วมันเด็ก มันเด็กมันพังขนาดนั้นเลย ทีวีรูขึ้นไป
<laughs>
ฮะ โอ้ยพี่ไม่จะทำ โอ้ย โอ้ย ฮะ ตอนนี้ก็จะมาทำได้ อ้า
เอ้า
มันระเบิดแล้วเพราะว่าเมื่อกี้มัน เอเบ ไปช่วยให้มันบอลเลยจบว่าเราไปช่วยได้เบน โอ้ ใช่ไปดูมันระพังขนาดนั้นเลย ชีวิต แล้วต่อมาแล้ว ตอนนี้ยังไม่จบเดี๋ยวมันจะกลับแบบเก็ต เนี่ยแมงมุมไม่ใช่ขาแมงมุม นี่หัวได้ เดี๋ยวพูดกันใหม่นะ มันบอกว่าอย่างนั้นเลย เห็นแล้วไปดูว่าโบราณดาว นักเก็ตมีบูนู ดูดู ดู ตั้ง ว้าว ฮ่าตัวนี้ตายไปแล้วตายแสนสลาย นี่ดูนี้ตายแล้วมันไม่ดู
เอ้า
ตอนนี้ยังไม่ได้นี่เรากำลังก็กดดูวิธีสุดที่ยังไม่ได้ มันสามารถบอยอันนี้มาได้ ดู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  โอ้โอ้ย เวียวเวียวเวียวฮ่า ไม่ได้ดิมันสามารถ เห็นตัวนี้ลงมาโอ้ย ฮะมันไม่ได้น่ะ ทำไมได้คือไม่เป็นไร ดูนะมัน โอ้ตัวนี้อันนี้โอเคชูวาเล ย มีตัวนี้มาช่วย นั่นก็คือตัวที่เก่งมาก เดี๋ยวเรากำลังจะช่างมาอยู่ที่ตัวที่เก่งมากอยู่ข้าง หลังเดี๋ยวมันเอามาเลยครับ
น้องนั่งแบบไหนครับ น้องนั่งแบบไหนครับ
จูด
น้องนั่งแบบไหนครับ
ควายเย็น จูดจูด บู โอ้ยเฮ้ยมันไม่มีก่อน วิ่งเร็วก่อนนี่คนละบอลลงมา ดู
อืม อืม
คือระเบิดฉลาดฉลาย เฮ้ยเดี๋ยวเราจะต้องเก็บนะครับจะไปดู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  ดูดูดู ดูดูดู นี่คือบาที่เอาไปกินเด็กดื้อ คนนี้ ทีนี้อัปเกรดมาใหม่ อัปเกรด ให้ติดแน่นขึ้น
น้องนั่งแบบไหนครับ
รถคันดำอย่างนี้ได้ไหมครับ นี่อัปเกรดมาใหม่ แม่ดู
โอ
แม่ดู
้
รออัปเกรดเป็นหน้าทีวีแมน
โอ
แม่เนี่ย
้
อัปเกรดเป็นหน้าทีวี
อื
เนี่ยทีวีแมน
ม
อัปเกรด
โอ้เหมือนมีปากด้วยนะครับ มีปากไดโนเสาร์ด้วย เนี่ยปากด้านข้างนี่เหมือนปากเลย
ใช่เนี่ย
เหมือนเป็นปากไดโนเสาร์เลย
ปกติไม่มีแต่นี้มันไม่เกี่ยวว่ามี
อืม
เราจะทำหัวลำโพง ลำโพงอยู่ไหนเขาว่าลำโพงอ่ะ เขาว่าลำโพง เวลาชอบโอ้ย มาเฮ้เสร็จ แล้วเดี๋ยวลงมาดูสิฟุยมันตัวใหญ่กว่าอาร์ตกว่าชีวิตที่ทุเรศน่ะ โอ้
โอ้
ตัวอย่างก็จะไม่ได้เท่าไหร่ฮะโอ้ยฮะโอ้ยโดนโอ้ย มันยังไม่ได้ มันยังเป็นอย่างนี้อยู่มันยังมีหน้าอยู่ยังไม่ได้ แต่คนสลายระเบิดไป โอ้ยไม่โดน โอ้ยไม่โดนโอ้ ดู นี่ใช่ไหมมันไม่ช่วยคือสิเอามือเขียน เวียว โอ้ฮะบอกคุณจะสาวเด็กไป หายไป โอ้สนุกเลยนะชีวิตนี้เธอแหละแน่นอน ครับมันมีตัวมาช่วย มันบ่อยเดี๋ยวมันต้องเริ่มมีอะไรเริ่มไปหลับหนึ่งนะ จู แหละเฮ้ยมันยังมีชีวิตอยู่แต่ตัวนี้มันหาแล้วมัน ไม่เลยสองหน้าแล้ว
อื
เดี๋ยวมันพูด
ม
เดี๋ยวเก็บชีวิตที่เธอเลยก่อน เดี๋ยวโอเค ไอโยไอโย เรื่องค่ะ ปีไอ้นาย ดาว โอ้ย ระเบิด มันระเบิด ตัวแต่ละตัวตัว โอ้ย มันระเบิดไปเลย มันจะมีมาอีก ถ้าเกิดเคยอยากเล่นชื่อมันได้เลยนะ อยากเล่นมันดอกลูกอะไรก็ได้ ไม่ใช่ตัวด้วยล่ะ C B D C B D C B D C D จริงโอเคนะ คนเดียวสรุป โอ้ยมันยิงเลยท้องโอ้ เดี๋ยวมันได้ไปลงพลังกัน
ครับ
ชีวิตที่เธอเด็กกูชีวิตแมน
โอเคครับ
บู เดี๋ยวอัดต่อก่อน เดี๋ยวแม่ อัดพอสก่อนได้ไหมพอส
โอเคค่ะ
มันจะตั้งยากมากตั้งยากตั้งยาก
โอ้ตัวนี้คืออะไรครับ
ชีวิตแม่เรือพลังกับชีวิตที่เรือพลังกับ อัตราดูไม่เหม็นดอกนะมันดูชงคนใช่ไหมมันดู
โอ้ ตัวใหญ่เลยนะครับ
ใหญ่กว่าอีกดูใหญ่กว่าอัตราอีก
โอ้โหโอ้โหตัวนี้สูงกว่าอาโตอีกอาโตดูตัวเล็กไปเลย
เดี๋ยวมันจะเรา
โอ้
จะมีถามคนข่าวเอาไว้
อาโตตัวเล็กไปเลย
เดี๋ยวจะมีอัปเกรดมาอีกอัปเกรดอาดอ แต่เดี๋ยวมาดาดูชุอาจจะมันก็จะอัปเกรดดูสูงกว่าที่ไม่ได้โทรเลตดูนี้อีก นี่ก่อน1 นาทีแล้วเหรอ
<laughs>
ยังใช่ไหม หรือว่า2 นาทีแล้วเหรอ ใช่ไหม
ครึ่งชั่วโมงแล้วครับ
อ๋อครึ่งเลยครึ่งเลยเหรอ นี่หนูนานอ่ะ
<laughs>
แต่ไม่ดูแต่อันนี้ค่ะคราวนี้อัดโดสูงกว่าแล้ว
โอ้สูงจริงแต่ว่านี้ด้วยมุมกล้อง แม่อยู่ฝั่งนี้เลยดูเหมือนตัวนี้ตัวใหญ่กว่า
ตัวไหน
แต่ นี่ไงครับถ้าดูด้วยกล้อง อันไหนสูงกว่าครับ มันต้องยืนให้มันเท่ากันไม่งั้นจะรู้สึกว่าตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเพราะตัวนี้อยู่ใกล้กล้องมากกว่า อ๋อจริงๆในความเป็นจริงอ่ะสูงกว่าแล้วนะครับ
งานก็รู้
สูงกว่าแล้วเห็นไหมครับ อืม สูงกว่าแล้วครับ
ใช่
ใช่แต่ว่าถ้าสมมุติว่าแม่เอียงกล้องมาฝั่งนี้ ก็จะดูเหมือนอันนี้ใหญ่กว่าครับ อืม ใช่ไหมครับ
โอ๊ยเฮ้ยมันกอนกล้องไปเลยอะ
ใช่ครับมันสูงมากครับ
เดี๋ยวเราจะมาสู้กันเลยนะ แม่แรกก่อนระเบิดก่อนเลยเพราะว่ามันบ่อยก่อนเลย
เอ้าปล่อยระเบิดแล้วเหรอครับ
ใช่มันบ่อยระเบิดเอง
<laughs>
อุ้ยมันระเบิดแล้วก็ทีนี้พวกมันจะหาย แล้วชอบวัวที่ก็ระเบิด พอโดนมันดามันจะชัดแล้วมันก็จะระเบิด ดูดูดูโอ้โห มันนอนเลยนี่แล้วทีนี้ก็มันก็ดูเอาแต่มันก็ได้ระเบิดมาอีก ดู
อืม
ดูดูจุ้ง เนี่ยโอ้ยดูดูดูยิงเลยเถอะ เพราะว่าคนนี้ไม่หล่นอย่างเดียวคนนี้หล่นไม่เต็มเลยคนนี้ระเบิดบ่นที่มันหล่นไม่เต็มเลย ฮ่า ตัวโตกู ยิงว้าว เก็บไปละเก็บไปอีกโอ้ โอ้ ผัดผู้ช่วยกันนะครับ ไป
<laughs>
เห็นที่สวย อ้าย แม่น้องขวัญไม่ไหม
ฮะ
ได้
อืม
เดี๋ยวดู ได้เปลี่ยนกล่องโอ้จะดูโอ้ยได้กล่องเดียวไม่ได้แม่กล่องเขาไม่ได้แม่
อืม
อ่ำเบา
ใช่ครับ
คำว่าอ่ำเบาหรืออ่ำเบา
ใช่ครับ
วันนี้คือกล่องเดียวไม่ได้แม่กล่องอ่ำเบา
อื
เฮ้ยได้เสียง
ม อืม
อยากวันนี้น้องขอไปมังกรได้ไหมอ่ะ เอาคลิปมันนะแกะเลยแกะเลย
เอาแม่ถือกล้อง
อ๋อ เลย มีชีวิตที่ทะเลด้วยที่มีชีวิตที่ทะเลสองตัวเลย นี่คือตัวเอาเก็บทุกอย่าง ดูสิเท่ไหมล่ะ เท่ไหมล่ะ เท่ไหมล่ะ มันนี่มันรอชีวิตแมนชีวิตชีวิตแมนลาชีวิตแมนชีวิตแมนเทเตอร์ชีวิตแมนคนลำโพงชีวิตที่เท่าไหร่อัตรา มันเริ่มทั้งหมดเลย
อืม อืม
ก็จะเป็นก็คนลำโพงด้วยหัวลำโพงหัวลำโพงที่ตัวใหญ่นี่คือตัว ขี้กองมีด้วยนะชีวิตแมนอ่ะเดี๋ยวดูขี้กองด้วยนะมันหลุดเวลามันก็ นิ่งๆเลยพอ1 ถึง 10แล้วมันก็จะไป ดูนี่โอเคไปที่การดูครับ เราอันนั้นเดี๋ยวก็จะจบแล้วเดี๋ยวเรา โอ้จะลุก โอเคอันนี้มันสามารถทำได้ อุ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันจะช่วยแล้ว โอ้ย โอ้ย เอ๊ะได้ เรามีผัง ชีวิตได้เท่าไหร่แล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปได้เลยกันต่อ นั่นนี่หนึ่ง ถึงก็1 ชั่วโมงแล้วยังอ่ะ
น่าจะใกล้แล้วครับ
โอเคให้ถึงเลยนะ ให้ถึงเลยให้นานขนาดนั้น มีแล้วอ่ะมันจะมีตัวใหญ่มาคือเลโก้ดูเลโก้ ดึงเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันเหนียวนะ แล้วแรกเรายังสุ่มตัวพรุ่งนี้ไม่ได้ แต่ได้เรามีตัวนี้ ดูเลขดูที่หนึ่งดูแล้ว ดูดึกปุ๊บ ดึงดึงดึง มาตัวนี้ตัวเดียว แหวกดึงดึงพี่ฉุนได้แล้ว โหได้ดูนี้มาใหม่ ดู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 อ้ว ดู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 ตอนนี้ถึงแล้วมันทุกกระดุนดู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  ดูนี่มา มันเสร็จแล้วมันต้องยากนะ ทุกคนทำอย่างนี้น่าจะตั้งไม่ได้หรอกตั้งน่าจะหัก เพราะมันตั้งยากมาก
อื
ในขณะน้องยังตั้งยากอยู่นะตั้งไม่รู้ตั้ง
ม
ยังไง ดึงดึงดึง แหวก แหวก โอ้ยได้ดูนี้ คุณ โอ้โหเดี๋ยวนี้มาได้ ของน้องได้ชิมาล่าแล้วของน้องแต่น้องก็ได้ชิมาล่า เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวแม่ น้องขออัดเกมได้ไหมอ่ะวันนี้ อัดสองอย่างเลยนะ ได้ไหมอ่ะ โอเค โอเคเดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวจบแล้ว โอเคจบแล้ว แล้วเดี๋ยวรวมคราวนี้มันชุมได้เยอะชุมได้ ได้ นี่ได้เลยนะ ก็จะมี นี่ได้เราก็ โอ้ได้เลย อันนี้ไม่มีแล้วดูนี้โอ้ยเราก็ พูดมาดูเลยมาดูเร็ว
อืม
มาดู ดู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 โอ้ สู้กันทีเดียวสู้ตายเลย ตัวใหญ่ดูยักษ์ยักษ์ตาย โอเคจบแล้วเวนี่ อยู่เว อยู่วันเลย ช่วยวัน โอเคจบแล้วนะครับบ๊ายบายนี่คือคลิปที่จะเด็ดมันจะไม่ได้เด็ด